สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ สวดแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อ ที่ตอนนี้ก็ บุญอย่างนี้ตรงกับเรานะ อย่างที่พระเจ้าตรัสถึงบุญโดยย่อคือทานศีลภาวนา แต่ถ้าใครตรงกับบุญนั้น ก็จะมีเหมือนกับว่ามีความสุขมีฉันทะยินดีพอใจที่จะทำบุญอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่าในเส้นทางเหล่านี้ พระเจ้าตรัสโดยเปรียบเทียบว่า ศีลหนึ่งเท่ากับทานร้อยภาวนาหนึ่งเท่ากับศีลร้อยอย่างนี้เป็นต้น เพื่อที่ว่าคนทำบุญนั้นก็เหมือนกับว่าจะได้เห็นเส้นทาง ที่ประเสริฐยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ที่ตน จะเดินไปเดินไป พอตรงกับบุญนั้น ก็จะมีฉันทะมีความสุขณขณะที่ทำบุญนั้น แต่ส่วนตามที่บอกว่ามีผลมีอานิสงส์อย่างนี้ต้องเกิดขึ้นในใจละ ของผู้นั้นนั่นแหละที่บำเพ็ญบุญนั้นๆ หรือจะกล่าวว่าอย่างคนที่มีสัมมาทิฏฐิผู้มีปัญญาจะรู้จักเส้นทางการทำบุญ หรือแม้มีความคิดความเห็นว่าการให้ทานมีผล การเชื้อเชิญการบูชามีผลอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเทียบว่าถ้าเป็นคนในสมัยพุทธกาล ถ้าคนเหล่านั้นท่านมีปัจจัยเช่นอาหารเป็นต้น ที่ท่านจะบริโภคล่ะ พอเห็นภิกษุผู้มีศีล เดินทางมาผ่านมาท่านก็จะรู้ได้ว่าถ้าท่านบริโภคเอง ท่านก็อิ่มอย่างนี้แหละ แต่ถ้าท่านสละแล้วบุญมากกว่า อย่างนี้เป็นต้นอย่างนั้นเวลาสละก็จะมีความสุข นั่นคือคนที่รู้คนที่เห็นถึงบุญเหล่านี้ แต่ส่วนการเชื้อเชิญบูชา ถ้าเป็นบัญญัติเบื้องต้นก็ทำโดยกันก็คือเชื้อเชิญบูชา มารับสิ่งที่เรามีนั่นแหละ แต่ในที่สุด ก็ต้องเข้าสู่การปฏิบัติ คือพุทธบริษัทก็ต้องเชื้อเชิญพระธรรมของพระเจ้านี่แหละให้มาปรากฏแก่ใจของตนและก็บูชาคือทำตามทำตาม ดังนั้น จะยุติที่มโนกรรมคือใจของผู้นั้นที่มีที่พึ่งถึงเส้นทางการทำบุญ หรือคล้ายๆกับเป็นเส้นทางที่ว่าเมื่อก่อนแล้วก็ขนขวายด้วยกายด้วยวาจานั่นแหละแต่ต่อมาขนขวายด้วยใจ อย่างนี้แหละจึง จะตรง เรียกว่าหมดทุกข์สิ้นทุกข์แล้วก็รวมถึงมีที่พึ่ง แก่ตน และในที่สุดก็จะอยู่กับสภาวะที่ว่าขึ้นอยู่กับตน คือเพียงมีสติเท่านั้นนั่นแหละ พระธรรมก็ปรากฏแก่ใจ เส้นทางต้องเป็นอย่างนี้ เชิญครับ สวดและ ปฏิบัติเป็นตัวอย่างตอนเช้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ น้อมเข้าสู่ ใจเราที่เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า อดีตคือกองทุกข์ ปัจจุบัน มายึดว่าเป็นตัวตน อนาคตไม่ต้องคำนึงถึง มีแต่ปัจจุบันเท่านั้น ใจเราสำรวมสำรวมหนักแน่นหนักแน่น เราก็จะไม่กังวล ระแวง อารมณ์รอบข้างอารมณ์ภายนอก อดีตอารมณ์อนาคตอารมณ์ เราก็จะไม่น้อมนึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งอดีต ทั้งเรื่องราวอารมณ์ภายนอกและอนาคตอารมณ์ มีสติคราวใดก็น้อมมาที่การสำรวมคราวนั้น ไม่มีเรื่องอื่น ไม่มุ่งที่จะไปเรื่องอื่น แม้มีเรื่องอื่นแทรกเข้ามา เราก็ไม่มีกิจต่อเรื่องอื่นที่แทรกเข้ามา เรามีกิจอย่างเดียว น้อมเข้าสู่การสำรวม ทำใจให้หนักแน่น หรือเปรียบเทียบว่าแม้จะมีเรื่องราวมากมายเพียงใดแต่ใจเราหยุด หยุดแล้วเรายั้ง เราไม่วกกลับ หยุดเรียกอินทรีย์สังวร สรวมอินทรีย์หก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยสติ ให้สติคือความสึก ที่หนักแน่นคุ้มครองจิต ยังคือวิริยะชาคริยานุโยครักษาจิต ไม่หวนกลับไปสู่เรื่องที่สติหยุดไม่ให้แล้ว วิริยะคือการประคองการรักษา การดำรงอยู่ให้สืบต่อ ให้การคุ้มครองจิตยังคงสืบต่อ มีการรักษาจิตให้สืบต่อ ไม่เกี่ยวกับเรื่องใดๆไม่มีความหมายกับเรื่องใดๆหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะต้องหนีเรื่องใด ต่อสู้ลบล้างเรื่องใด และก็ไม่ใช่ว่าจะหวังเรื่องใด เรื่องใดรวมถึงความรู้สึกใดๆ ที่เรารู้เราจำ หมายความว่า ให้จบทุกอย่างเราเริ่มต้นใหม่ แบบ ไม่ต้องนึกจำเปรียบเทียบสิ่งที่เราเคยรู้รวมถึงเคยได้ มีเพียงพระธรรมในปัจจุบันที่นำทางเรา ในคำว่าสำรวมสำรวม ให้ใจหนักแน่นหนักแน่น ค่อยๆเป็นไป แต่ไม่ใช่จะหมายความว่า เป็นความช้าช้า ช้าเร็วไม่เกี่ยวไม่ใช่ แต่ใช้คำว่า ค่อยๆสำรวมสำรวมทำใจให้หนักแน่นหนักแน่น นั่นหมายความว่าประกอบด้วยศรัทธา ทำแบบยอม ไม่ต่อสู้ไม่คาดหวัง ประคองประคองรักษารักษาคล้ายๆกับว่า เรากำลังประคองอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดีๆ ที่เป็นของเป็นเครื่องที่เราบูชา ใจมั่นๆมีความเชื่อมั่นใจเข้มแข็งเข้มแข็ง ไม่ห่วงไม่พะวง ต่อเรื่องอื่นอารมณ์อื่น และรวมถึง ไม่ต้องเพ่งจมลงไปว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้นก็เป็นการ สำรวมประคองรักษาด้วยใจที่ผ่องใสมีความสุขมีฉันทะ ทำด้วยใจศรัทธาบูชา ไม่วัดผลไม่หวังผลไม่คำนึงเรื่องผล แต่ทั้งหมด ของความรู้สึก ผู้ปฏิบัติ จะรู้ได้ โดยความรู้สึกโดยส่วนรวมว่าทุกอย่างดีไปหมด ทั้งดีทั้งมีความสุขทั้งปลอดภัย เส้นทางมีแต่อย่างนี้ยิ่งขึ้น ทั้งดีทั้งมีความสุขทั้งปลอดภัย พอเท่านี้ก่อน ทำเพียงเท่านี้ฝึกคือเท่านี้ทำอย่างนี้เท่านั้นจะรู้เอง ว่ายิ่งกว่านี้คืออะไร เมื่อรู้เองว่ายิ่งกว่านี้คืออะไรก็จะจำได้ว่าเราเคยฟังคำเหล่านี้มาแล้วตอนนี้สภาวะนั้น ปรากฏแก่ใจ ดังนั้นสภาวะคือสภาวะคำพูดคือคำพูดคำแปลคือคำแปล การอธิบายคือการอธิบายเป็นคนละส่วนกันทั้งสิ้น คำพูดเรียกว่าพยัญชนะ คำแปลเรียกว่าอรรถะ แปลเท่าไหร่เท่าไหร่อธิบายเท่าไหร่ก็คืออัตถะนั่นแหละไม่ใช่ปรมัตถะ สิ่งที่ปรากฏแก่ใจของตนนั่นแหละจึงจะเป็นปรมัตถะเพราะทำให้จิตเปลี่ยน น้อมเข้าสู่การปฏิบัติต่อ ถ้าเริ่มรู้สึกว่า ทั้งดีทั้งมีความสุขและปลอดภัยใจเราก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกับว่าใจเราขึ้นที่สูง อยู่ในที่สูง ปลอดภัยจากทุกสิ่ง ผ่องใส เป็นอิสระไม่ต้องกังวล บางครั้ง ความรู้สึกว่าสงบแทรกขึ้นมา นี้ก็เป็นความดีส่วนหนึ่ง แต่ความดีในใจเราคือใจที่หนักแน่น เข้มแข็ง นั้นปลอดภัย ความสงบเป็นความดี เป็นความสุข รับรู้อยู่ไม่นาน ไม่นานหมายความว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็เรียกว่าไม่นาน ความรู้สึกว่าปลอดภัยกับประเสริฐกว่า นั้น จะชนะ ความสงบคือระดับสติ ไม่ใช่ว่าเลื่อนจากขั้นนี้จะไปเจอขั้นนู้น ผู้ปฏิบัติ อยู่กับความรู้สึกว่าเราปลอดภัยกับใจเราที่หนักแน่นมั่นคง ไม่ได้หวังว่าจะเจออะไรอะไร เจอความรู้สึกอย่างใดอย่างใด แต่จะไปเจอเองว่าความนิ่งแทรกขึ้นมา นี้ทำให้ยิ่งเชื่อมั่น มีกำลังใจ มีความสุข แต่นานนักก็จะไม่ปลอดภัย นานนัก บอกไม่ได้ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีอยู่ที่ใจของผู้ ปฏิบัตินั้นที่มีความเข้มแข็งเหนือกว่าระดับที่จะไปรับรู้อยู่กับความนิ่ง เร็วช้าเพียงใด ก็ทำเราด้วยกันว่าไม่ใช่ อยากจะ เหนือกว่าระดับสมาธิและจะไปเจออะไรเจออะไร ความจริงใจของผู้ปฏิบัติ เข้มแข็งพอ จึงรู้ว่าเราอยู่กับความรู้สึกเฉพาะที่ใจเข้มแข็งดีกว่าไปอยู่กับความนิ่งจะเริ่มรู้ว่านั่นซ้ำๆแม้ดีแต่ไม่ปลอดภัย ดังนั้นออกมาจากที่ที่ไม่ปลอดภัยโดยไม่ได้หวังว่าจะเจออะไรจะได้อะไรเพราะใจที่มั่นนั่นแหละเข้มแข็งนั่นแหละปลอดภัย นี่จึงเรียกว่า ตามที่ตรัสว่าออกจากนามากายนี้โดยไม่หวังนามากายอื่น หมายความว่า ผู้ปฏิบัติออกจากการย้ำ ที่ใจไปรับรู้อยู่กับระดับสมาธิโดยไม่หวังว่าจะได้อะไรอีก จะรู้ว่าอยู่กับความปลอดภัยอยู่กับความปลอดภัยในสภาวะ ตลอดเวลา จนรู้สึกว่า นานจนคุ้นเคยว่าเราไม่ต้องการจะวกไปรับรู้ความรู้สึกใดๆอีกแล้วและอยู่อย่างนั้นได้ คือคุ้นเคยกับความพ้นทุกข์ แล้วจะรู้ว่าสภาวะอย่างนั้นมีจริง ที่เป็นเหตุให้เห็นความต่างว่า เมื่อต่ออาศัยความพยายาม ที่จะรักษา มากเหมือนแต่ก่อน แต่เป็นความรู้สึกว่าผาสุก มีความสุข ไม่ต้องใช้ความพยายามมากเหมือนแต่ก่อน แต่กลับผาสุกมีความสุข อยู่ได้ นั่นคือเข้าสู่เขตปัญญาพ้นทุกข์ดับสมุทัยและกำลังของปัญญาจะปรากฏ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ปฏิบัติ รู้ได้ว่า เราไม่ต้องการจะรู้อะไรอีกแล้ว เราไม่ต้องการจะได้อะไรอีกแล้ว เพราะสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เราอยู่กับความรู้สึก อย่างนี้ได้จริง เราจะคิดถึงเรื่องอื่นอารมณ์อื่นจะสู้ความรู้สึกนี้ไม่ได้เลยณขณะนี้เป็นอย่างนี้ จึงเรียกว่า พระธรรมปรากฏแก่ใจ ทำให้ผู้ปฏิบัติ ไม่มีความดิ้นรน ที่จะส่งออกไปสู่ การรับรู้ด้วยความอยากรู้ ด้วยความได้ของจิต รวมถึงใจของผู้ปฏิบัติก็จะมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะคิดสงสัยอะไรแล้วเพราะสิ่งที่เราคิดสู้สภาวะที่เราเจออย่างนี้ไม่ได้ และรวมถึงผู้ปฏิบัติจะมีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าคิดอะไรอีกแล้ว เพราะที่คิด ไปสู่ทุกเรื่อง สู้สภาวะนี้ไม่ได้ถ้าเรา ยกเรื่องใดๆหวนคิดเรื่องใดๆ ใจส่งออกไปสู่เรื่องใดๆนั่นคือความสูญเสียคุณค่า แห่งปัจจุบัน นี่เรียกว่าใจของผู้ปฏิบัติก็ดับสมุทัย เป็นลักษณะที่ว่าด้วยความสมัครใจของตน เพราะรู้ว่าสิ่งที่ปรากฏแก่ใจชนะทุกสิ่งของความรู้สึกนึกคิดของเรา ของทุกสิ่งที่เราเคยรู้ จึงเป็นลักษณะที่ว่าแม้เราเคยรู้สิ่งใดเราก็ไม่กล้าที่จะนึกสิ่งที่เราเคยรู้นั้นเพราะสู้สภาวะนี้ไม่ได้ นี้ก็เปรียบคร่าวๆว่าบุคคลไปพบแสงสว่าง ของดวงอาทิตย์ ก็ลืมแสงสว่างคือหิ่งห้อยนั้นไป ที่เรารู้คือแสงสว่างของหิ่งห้อยที่เจอพระธรรมคือแสงสว่าง ของดวงอาทิตย์ แม้เบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้และจะเป็นอย่างนี้ ตลอดเส้นทางนี้ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอยู่เสมอ จนกิเลสก็ลดลงลดลงอยู่เสมอ แม้ความจำ ที่เราเคยจำได้ว่าเรื่องใดเรื่องใดเราก็ไม่กล้าที่จะจำ แม้เรื่องใดที่เราเคยส่งออกไปว่ารับรู้คือสิ่งนั้นสิ่งนั้นเราก็ไม่กล้าที่จะส่งออก ดังนั้นสิ่งทั้งหมดทั้งปวงเหล่านั้นสลายไปสลายไปโดยส่วนเดียว แต่พระธรรมเป็นแสงสว่างยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอยู่เสมอ แต่แม้แสงสว่างยิ่งขึ้นเราก็ไม่กล้าที่จะจำถึงแสงสว่างของพระธรรม แม้ไม่จำพระธรรมก็สว่าง เส้นทางของปัญญาญาณทัศนะวิปัสสนาญาณเป็นอย่างนี้ สาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ